สวัสดีครับนี่ผมวิชัย ptt ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับสลี่เพลาหกล้อร้อยสิบนะครับ คันนี้ก็ส่งที่อำเภอหนองพอก จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ ไม่แน่ใจว่า ร้อยเอ็ดหรืออ่า หรืออะไรนะ หนองอะไรนะ น่าจะน่าจะร้อยเอ็ดแหละนะ แต่เป็นอำเภอสุดท้ายที่ติดกับมุกดาหารนะฮะ ก็คันนี้ก็กว้างที่สองเมตรยาวที่สี่เมตรคอกสูงที่หนึ่งเมตรนะครับ ใช้เหล็กรางน้ำห้านิ้วเสริมด้วยสามนะครับหูลากขนาดใหญ่นะครับ รับประกันความแข็งแรง รับประกันสินค้าหนึ่งปีนะครับคันนี้ก็ ลูกค้าใช้เอานิวฮอลแลนด์ลากนะครับก็ต้องการยางแปดสองห้านะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับคันนี้ในราคาที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับท่านใดที่ สนใจก็ติดต่อได้ครับ นะครับ เราทำของเรามาตรฐานแข็งแรงทนทานแน่นอนครับรับประกันสินค้าหนึ่งปีนะครับ เหล็กรางน้ำห้านิ้วนะครับ เสริมด้วยสามนะครับ อันนี้ก็กว้างที่สองเมตรนะครับ กว้างสองเมตร ท่านใดที่ อยากจะทำเองก็ลองศึกษาราคาเหล็กดูนะครับถ้าบอก อ่าราคาอาจจะ ดูเหมือนแพงนะครับแต่ว่าลองลองลองซื้อมาทำดูครับ <laughs> จริงๆพวกเราก็ คันหนึ่งก็ได้ไม่ถึง เจ็ดแปดพันแล้วครับประมาณนี้นะครับไว้กำไรให้เราทำบ้างนะครับให้เรากินบ้าง ขายถูกมากเราก็อยู่ไม่ได้นะครับก็ เอาไว้ ใช้งานของเรา ทำมา เก้าปีแล้วนะครับ ประสบการณ์ไม่ต้องห่วงครับ เก้าปีแล้วที่เราทำสาลี่มานะครับเพราะฉะนั้น เราทำ เรารู้หมดแล้วครับจุดไหนที่ต้องทำจุดไหนที่ต้อง เสริมนะครับ ความแข็งแรงนี้ไม่ต้องพูดถึงครับแล้วก็โรงงานเราก็เป็นโรงงาน เป็นโรงงานจริงๆครับใช้ไฟโรงงานสามเฟสนะครับ เชื่อมติดแน่นอนแล้วก็เครื่องเชื่อมก็เป็น ตู้ ซี โอ ทู นะครับแล้วก็ตู้พลังขนาดใหญ่นะครับไฟสามเฟส เชื่อมติดแน่นอนทุกตัวนะครับทุกตัวไม่ต้องห่วงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่รีบสั่งไม่รีบซื้อนะครับ ถ้าราคาเหล็กขึ้นกว่านี้นะครับ ท่านจะเสียใจนะครับ ท่านจะเสียใจ ท่านจะบอกซื้อไว้แล้วก็ ก็ดีนะครับ เพราะว่าเหล็กมันขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้น้ำมันขึ้นแล้ว อันนี้เรายังขายราคาเก่าอยู่นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใส่ได้ไม่เกินสิบตันนะครับ ไม่เกินสิบตัน ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินสิบตัน ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่วิชัยครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด โอ้โหฝนก็จะตกแล้วนะครับ คันนี้ หกหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าไกลๆหน่อยก็มีค่าน้ำมันครับ วันนี้เราไปส่งที่อำเภอหนองพอก ก็ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ มีค่าเดินทางนะครับ ค่าน้ำมันก็คิดกับลูกค้า พันห้าร้อย ครับ ช่วยๆกันไปนะครับ ช่วยๆกันไป ประมาณนี้นะครับ กระทะใหม่นะครับ เราได้ให้กระทะใหม่ทุกลูกเลย กระทะก็ขึ้นของขึ้นทุกตัว นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ ฝนตกตลอดทางเลยครับ นี่เร็วแล้วนะครับเนี่ยเร็วแล้ว <laughs> ฝนมันตก กำลังเข้าโพนทองครับ อีกสิบห้ากิโล ครับก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับ เห็นรถเราเป็นไงเนี่ยครับ
สวยดี
สวยดี อันนี้สั่งทางออนไลน์เนาะ
แม่น
สั่งออนไลน์ได้จริงป่ะครับ
ได้จริง
ได้จริงเนาะ อันนี้เฮาอยู่บ้านไหนครับนี่
อันนี้อยู่บ้านแจ้งครับบ้านแจ้ง
บ้านแจ้ง อำเภอ
เพื่อนน้องพ่อ
หนองหนองพอกเนาะ
น้องพ่อ
หนองพอกนี่มันคือร้อยเอ็ดป่ะ
แม่น
อ่า จังหวัดร้อยเอ็ด
น้องพ่อละเอียด
ครับ มาจากหนองบัวครับ สามร้อยสิบห้าโล โอ้ย คักแน่ฝนกระตกครับทาง
เอาเถ้าแก่บัดนี้ถ่ายรูปแหน่ข่อยข่อยถ่ายเถ้าแก่กับอัน
ครับครับ
นี่นะครับ
ผู้ซื้อแหน่บัดนี้
ฝนกันไล่กลมา จังใดก็ขอขอบคุณลูกค้าหลายๆครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ